พระจันทกุมาร ผู้บำเพ็ญขันติบารมี พระเจ้าเอกราชแห่งเมืองบุพวดีทรงมีพระโอรสพระนามว่าเจ้าชายจันทกุมาร ดำรงตำแหน่งอุปราช ทำหน้าที่ว่าราชการแทนพระเจ้าเอกราช มีปุโรหิตอยู่คนหนึ่งชื่อ กันทหาละ เขาทำงานดีในตอนแรกๆแต่ต่อมาเป็นคนโกงเพราะรับสินบน วันหนึ่งเจ้าชายจันทกุมารทรงพบชายคนหนึ่งเดินร้องไห้เสียใจ เจ้าชายจึงตรัสถามชายผู้นั้น ครั้นทรงทราบว่าเขาคือผู้ชนะคดีแต่ต้องถูกตัดสินให้แพ้ จึงเสด็จไปศาลาว่าความ แล้วรับสั่งให้รื้อคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ ทรงสอบสวนด้วยพระองค์เอง และเมื่อพิจารณาพยานหลักฐานแล้ว จึงตัดสินให้ชายคนนั้นชนะคดี ประชาชนแซ่ซ้องสรรเสริญพระเจ้าเอกราชจึงทรงตั้งให้เจ้าชายจันทกุมารให้เป็นผู้พิพากษาแทนกันทหาระ กันทหาละ รู้สึกอับอายและแค้นเจ้าชายจึงหาทางแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา คืนวันหนึ่งพระเจ้าเอกราชทรงสู่บินถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รุ่งเช้า กันทหาละมาเข้าเฝ้า จึงตรัสถามถึงทางไปสวรรค์กันทหาละเห็นโอกาสจะได้แก้แค้น จึงกราบทูลแนะนำให้ทำการบูชายัญด้วยการฆ่าพระมเหสี พระโอรส และพระธิดาถวายเทพเจ้า ความจริงแล้ว กันทหาระประสงค์จะฆ่าเจ้าชายจันทกุมารเพียงพระองค์เดียวแต่เกรงจะถูกหาว่า ทำเพราะแค้นจึงกลบเกลื่อนให้ฆ่าคนอื่นด้วย เจ้าชายจันทกุมารทรงยืนอยู่ปากหลุมบูชายัญ และกราบทูลวิงวอนว่า ข้าแต่พระบิดา พ่อแม่ทั้งหลายในโลกย่อมอยากได้ลูก แม้จะยากสักเพียงใดก็ไม่หวั่น ครั้นได้สมปรารถนาแล้ว ก็สู้กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูด้วยความรัก แต่พระองค์เป็นถึงกษัตริย์ผู้พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สฤงคาร เหตุไฉนได้ลูกเมียมาแล้วจะฆ่าทิ้งเสียเล่า ฝ่ายพระเจ้าเอกราชตรัสว่า เมื่อพวกเจ้าเป็นทุกข์เพราะรักชีวิต พ่อก็เป็นทุกข์เพราะรักพวกเจ้า แต่เราอยากไปสวรรค์ยิ่งนัก จึงจะฆ่าคนเหล่านี้บูชายัญ ถึงลูกเมียของเราตายแล้ว ก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์กับเรา ขณะที่ทุกคนกำลังโศกเศร้าอยู่นั้น การทำพิธีในหลุมบูชายัญก็เสร็จพอดี อำมาตย์จึงจับพระกุมารให้เข้าไปประทับ ก้มพระศอรอคมมีดอยู่ที่ปากหลุม ฝ่ายปุโรหิตกันทหาละ มองดูเจ้าชายด้วยความแค้น เขากำดาบไว้แน่น เดินเข้าไปใกล้หมายจะบั่นพระศอของเจ้าชายให้กระเด็นสมแค้น แล้วทันใดนั้นเอง ด้วยการอธิษฐานของพระนางจันทา พระชายาของจันทกุมารก็มีเสียงตวาดมาจากอากาศเบื้องบน อย่านะ อย่าแตะต้องเจ้าชายจันทกุมาร ผู้เป็นที่รักของข้า ถ้าเจ้าขืนขัดคำสั่งของข้า ข้าจะตีหัวเจ้าให้แหลกละเอียด พระอินทร์ทรงถือกระบองเหล็กแกว่งอยู่กลางอากาศ มองดูปุโรหิตด้วยสายพระเนตรแข็งกร้าว แล้วตรัสกับพระเจ้าเอกราชว่า ท่านเองเป็นถึงพระราชา แต่ก็ชั่วช้า โง่เง่า หลงเชื่อคำยุแหย่ถึงกับยอมฆ่าลูกเมียตัวเอง ด้วยหวังว่าจะได้ไปสวรรค์ แต่ไม่มีทางได้ไปหรอก นอกจากจะไปนรกเสียเท่านั้น เมื่อพระอินทร์มาช่วย พวกชาวบ้านก็ได้โอกาส กรูกันเข้าทุบตีปุโรหิตกันทหาละถึงตาย จากนั้นก็กรูกันเข้าหมายจะปลงพระชนพระเจ้าเอกราช เจ้าชายจันทกุมารเข้าขัดขวางและวอนขอชีวิตพระบิดา พวกชาวเมืองยอมยกโทษให้ แต่ไม่ยอมรับพระเจ้าเอกราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินของพวกตนอีกต่อไป พวกเขาพร้อมใจกันเนรเทศพระองค์ให้ไปอยู่ในเมืองของคนจันทาน และอภิเษกเจ้าชายจันทกุมารขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทน เจ้าชายจันทกุมารทรงจำใจให้พระบิดาถูกเนรเทศตามมติของมหาชน หลังจากทรงจัดการปกครองบ้านเมืองเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็เสด็จออกไปเยี่ยมพระบิดาอยู่เนืองๆ รับสั่งให้เจ้าหน้าที่ดูแลและจัดหาสิ่งที่พระบิดาต้องการมาให้ เมืองบุพวดีกลับสู่ภาวะปกติอีกครั้งหนึ่ง ผู้คนแจ่มใสเบิกบานอยู่กันอย่างมีความสุข